สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเที่ยวสถานีรถไฟ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ปัจจุบันมีอายุยาวนานถึง 92 ปี มาแล้วต้องไม่พลาดข้าวแกงเขียวหวานไก่ทอด นี่คือวัดพระสามองค์เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเทพามาแล้วอย่าลืมมาสักการะที่นี่เลยนะคะ วัดลายล้อมไปด้วยแม่น้ำและอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ขึ้นชื่อเรื่องหาดงามทรายขาวก็ต้องมาที่นี่แล้วล่ะค่ะจะมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นครอบครัว หรือมาเป็นกรุ๊ปเป็นแก๊งก็ได้เลยนะคะ ที่นี่มีที่พักให้นักท่องเที่ยวมากมายได้เข้ามาพักกันค่ะเงียบสงบและก็สบายนะคะ แล้วที่พลาดไม่ได้ต้องมาชมบัวกระด้งยักษ์ที่หนำวังยาวฟาร์ม ที่นี่มีกาแฟมีเครื่องดื่มและของทานเล่น ให้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ อยู่ท่ามกลางวิวสวยๆนะคะ ต้องมาเลยค่ะ มาเป็นครอบครัวในวันหยุดนะคะ หรือว่ามาเป็นชุดทำงานนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ที่นี่มีความร่มรื่นนะคะ น้ำสวยๆสระสวยๆ พร้อมบัวกระด้งยักษ์ใหญ่มากๆค่ะ ต้องมาให้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเตรียมกล้องมาเพื่อถ่ายรูปนะคะ เพราะที่นี่วิวเขาเยอะมากๆค่ำแล้วไม่รู้จะกางเต็นท์ที่ไหนต้องมาที่นี่เลยค่ะ ภูจันผา ที่นี่เป็นได้ทั้งจุดแคมปิ้งและจุดชมวิว เดินขึ้นไปเพียง 200 เมตร ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆ ยิ่งยามเช้าถ้ามีทะเลหมอกนะคะ ตรงนี้ก็คือวิวระดับร้อยล้านกันเลยทีเดียวนะคะ ลมพัดสบายมากๆ เหมาะแก่การตั้งแคมป์นะคะ ลายล้อมไปด้วยสวนผลไม้ แล้ววิวทิวทัศน์ก็คือสบายมากๆนะคะ ลมพัดตลอดเวลาเลย อย่าลืมหาเวลาว่างๆ มาเที่ยวเทพากันนะคะ